นี่ขอเซ็นเซอร์ไว้นิดนึงเดี๋ยวจะบินเอานะฮะ
หมดเวลาดูแล้วเนาะเราก็จะทำการใส่เสื้อให้นางไป
บอกว่าความรู้เยอะเหรอมาให้คะแนนเขาคุณเป็นใครมาให้คะแนนเขา สวัสดี FC ทุกคนนะครับผมตอนนี้คุณอยู่ในช่อง KPC KaPae Channel นะฮะของแท้ KPC ต้องเขียนด้วยตัวอักษรใหญ่นะครับวันนี้แปะจะนำงานเรซินตัวนี้มารีวิวให้ดูกันนะครับผมเป็นงาน Boa Hancock ของค่าย AL Studio นะฮะซึ่งตัวนี้เนี่ยไม่ใช่โบอาธรรมดานะครับผมเป็นโบอาที่แต่งเป็นนางปีศาจจิ้งจอกเก้าหางนะครับผมก่อนอื่นนะฮะก็เดี๋ยวรีวิวกล่องกันก่อนนะครับตัวกล่องด้านหน้าเนี่ยจะเป็นรูปโบอานะโบอาแล้วก็แต่งเป็นกี่เผาจีนนะฮะทิ้งปริศนาให้สักนิดนึงว่านางเป็นใครอะไรยังไงทำไมถึงแต่งชุดจีนแบบนี้นะครับตัวงานจะเป็นยังไงเนี่ยเดี๋ยวไปแกะแล้วก็ไปประกอบจากนั้นก็มารีวิวพร้อมๆกับแปะเลยนะครับผมไปครับ เดี๋ยวเรามาทำการดูภายในกันนะครับโฟมเป็นโฟมดำนะกล่องจะมีทั้งหมด2ชั้นนะครับผมชั้นแรกก็จะเป็นพวกชิ้นส่วนยิบยิบย่อยๆเล็กๆน้อยๆนะฮะพวกรากไม้นะ
โชคดีที่ไม่หักนะฮะชิ้นนี้ ชิ้นส่วนรากไม้ให้มาเยอะมากนะครับ นี่ชิ้นนี้อยากจะให้ดูหน่อยนี่ อันนี้ทำมาสวยมากเลยเป็นหัวกะโหลกนะฮะเท่ดีถ้ามีไฟกูคิดว่าโกลไรเดอร์
เป็นแพ็กเกจโฟมดำนะแล้วก็มีตัวโฟมที่มันเป็นแบบมีแบบพวกโฟมสำเร็จเนี่ยใส่มาให้นะฮะก็ ป้องกันได้ดีกันกระแทกได้ดีนะพอออกก็จะมีลักษณะแบบนี้เลยนะครับเป็นช่องพอดีเลย ก็จะมีหางจิ้งจอกเยอะๆนะมีเสื้อผ้ามีฐานแล้วก็มีตัวนี้นี่ขอเซ็นเซอร์ไว้นิดนึงเดี๋ยวจะบินเอานะฮะตัวโรบินตัวนี้นะครับ รู้ชิ้นส่วนแล้วไปดูวิธีประกอบกับแปะดีกว่านะครับ
เริ่มต้นนะครับก็เอาหินนะวางลงไปก่อนแล้วก็ประกอบตามจุดของมัน นะจะมีทั้งหมดเนี่ย1 2 3 3จุดนะครับ ก็ชิ้นงานใส่เข้าไปเลยนะฮะจุดก็ไม่ยากเท่าไหร่หรอกเนาะอันนี้จุดที่1จุดที่2ใส่เข้าไปเนาะจุดที่3ใส่เข้าไปมันจะตรงร่องของมันนะครับ เนี่ยแล้วสังเกตดูมันจะมีพวกอย่างนี้อยู่พวกอย่างนี้อย่าเพิ่งใส่เพราะว่า ลองแล้วใส่อย่างนี้ปุ๊บเนี่ยจะใส่หางจิ้งจอกไม่ได้นะครับ เสร็จแล้วเราจะพักอันนี้ไว้ก่อน มาดูตัว แม่นาง Boa Hancock นี่นะครับผมเนี่ยมัน cast off ได้นะฮะมัน cast off ได้นะมันจะเป็นอย่างนี้ cast off ได้แต่ตัวบนตัวล่าง cast off ไม่ได้นะพยายามแงะแล้วพยายาม ทุกวิถีทางแล้วไม่ได้นะครับ นี่คือชุดของนางนะ จะเป็นประกบแบบนี้นะครับ เป็นชุดออกแนวจีนๆประกบกันแบบนี้มีแม่เหล็กด้วยนะเนี่ยถ้าประกบปุ๊บเนี่ยมีแม่เหล็กดูดหากันด้วยนะครับ ก็หมดเวลาดูแล้วเนาะเราก็จะทำการใส่เสื้อให้นางไป ด้านหน้าก็ใส่เข้าทีนี้มันจะแน่นๆตรงหน้าอกนิดนึงนะครับ ก็จะต้อง ใช้การ อ้าชุดออกนิดนึงเพื่อให้มันสามารถใส่ได้นะครับ ชุดจีนเนี่ยมันจะเป็นแบบเรซินอ่อนๆนะพลาสติกอ่อนมั้งไม่แน่ใจว่า วัสดุมันทำจากอะไรนะครับ ก็มันจะทำให้เราเนี่ยสามารถเรียกว่าง้างแล้วกันง้างงานให้ลงล็อกได้นะครับ เนี่ยมันจะไอ้ผ้าตัวเนี้ยมันจะมาพาดตรงนี้นะครับ แล้วแขนจะเข้าทางนั้นด้วยนะ เรียกง่ายๆก็คือว่าเป็นการใส่ในท่าบังคับเลยทีเดียว ใส่แขนข้างนึงก่อน นะครับ ข้างนี้ก่อน แล้วก็ทีนี้เนี่ยจะอ้อมนี่มา อ้อมตัวนี้มานะฮะ นี่ถ้ามันหักขึ้นมาเนี่ยมันจะหามากเลยนะ หาไม่ออกแหละ ถ้าหักขึ้นมาเนี่ย ได้แล้วนะฮะ ก็คือเราจะใส่ตรงนี้ก่อน วางตัวนี้เข้าไปใส่แขนนี่เข้ามานะฮะ แล้วก็พอมาอ้อมด้านหลังเนี่ย ตัวเนี้ยมันจะต้องขยับนิดนึงแล้วเสียบแทงปุ๊บเข้าไป มันจะทำให้ล็อกเสื้อล็อกชุดจีนเอาไว้นะฮะ อย่างถูกต้องนะ ถ้าใครอยากจะ cat off ก็ต้องเอาชุดแดงออกก่อน แล้วก็ไปถอดชุดนี้ออกใส่ชุดแดงใหม่นะครับ ก็เรียกว่าลำบากแหละว่างั้นเถอะเนาะ ทีนี้เราก็จะมาดูเอาฐานกลับมานะฮะ มันจะมีตัวนี้ตัวไอหางจิ้งจอกนี่ หางจิ้งจอกเนี่ยเป็นชิ้นส่วนที่แบบบอกเลยว่ามันโคตรใหญ่อะเนี่ย นะฮะ ทีนี้พอใส่เข้าไปเสร็จเนี่ย เราก็จะทำการวางเข้าไปที่ ตัว งานนะฮะ เนี่ยที่แปะบอกเนี่ยมันจะมีช่องให้เข้าได้แค่ช่องเดียวเท่านั้นเองนะครับ ซึ่งจำไม่ได้แล้วด้วยว่าเข้าช่องไหน หลังจากที่พยายามอยู่พักหนึ่งนะครับ แปะเจอวิธีละ ให้สอดตัวเข้าไปจากทางนี้นะฮะ สอดตัวด้านนี้เข้าไปแล้วทีนี้หางมันจะคาบเกี่ยวกับชิ้นแบบนี้ที่แปะบอกว่าทำไมเราถึงต้องประกอบ3ท่อนไม้นี้ก่อน เพราะมันจะอาศัยหลักคานดีดคานงัดเนี่ยเห็นไหม มันจะคล้องตัวนี้แล้วก็ล็อกตัวนี้ไว้ จากนั้นก็จะมาล็อกตัวนี้ติดกับตัวนี้นะฮะ แล้วก็มันจะมาทับกิโมโนตัวนี้ไว้นี่ พอคล้องมาเสร็จใช่ไหมเอากิโมโนสอดกึ๊บเข้าตรงนี้ไปมันจะได้ ล็อกอยู่พอดีเห็นไหมเนี่ยแน่นปึกเลยทีนี้ สุดยอดตัวนี้เรียกว่ามันคงจะไม่หลุดแล้วล่ะเนาะแล้วก็จะมีไอ้ตัวแม่เหล็กอยู่ตรงนี้นี่ ตัวกะโหลกอยู่นี่ เสร็จแล้วก็ใส่ มือเข้าไปตรงนี้นะฮะ เป็นจับตัวนี้ไว้นะครับ แล้วก็ด้านนี้รู้สึกว่าจะมีมือเหมือนกันช่องใส่มือ ใส่มือเสร็จแล้วนะก็จะหลวมๆนิดหน่อยแต่ว่ามันคงไม่หลุดหรอกเพราะมันมีไอ้ต้นไม้นี่ค้ำอยู่นะครับ เสร็จแล้วก็พัด ใส่พัดไปนะครับ นี่เรียบร้อยนะ แล้วชิ้นส่วนที่เหลือก็คือพวกต้นไม้นะฮะก็จะมีรูตรงไหนเอ่ยต้นไม้นี่มี2รูนี้นะครับนี่2รูนี้รูนี้กับรูนี้นะ ทำการใส่เข้าไป นี่ใหญ่ๆ1อันนะครับทีนี้ไอ้ต้นอื่นเนี่ยไม่มีปัญหาละเพราะว่ามันจะไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรกับไอ้ตัว หางจิ้งจอกแล้วนะฮะ สามารถใส่เข้าไปได้เลยนะครับนี่เรียบร้อยนะชิ้นสุดท้ายจะเป็นชิ้นใหญ่ๆตรงนี้นะครับจะบอกไม่เกี่ยวเลยก็ไม่ถูกนะชิ้นสุดท้ายก็ยังมีอ้อมกันมาหน่อยนึงนะครับใส่กึบเข้าไปตรงนี้นะ แล้วก็อีกชิ้นหนึ่งจะเป็นหางจิ้งจอกสุดท้ายนะครับก็ ทำการเสียบเข้าไปตรงนี้ เนาะ เอาละใกล้จะสมบูรณ์แล้วนะฮะก็ลูกกระพรวนเนี่ยจะมีรูอยู่ อัน นี้เขาให้ใส่ตรงนี้นะครับ น่าจะเป็นด้านนี้นี่ โอเคนี่ตรงนี้ แล้วก็อีกอันนึงอยู่ตรงนี้นี่อยู่ตรงนี้นะครับเราก็ทำการใส่เข้าไป เรียบร้อยนะฮะ เสร็จสมบูรณ์ Boa Hancock แต่งเป็นนางจิ้งจอกเก้าหางนะครับเสร็จสมบูรณ์เรียบร้อยนะครับไปสู่กระบวนการรีวิวกันต่อไปเลยดีกว่านะฮะ
เสร็จเรียบร้อยกับการประกอบบอกตรงๆว่าแปะใช้เวลาประกอบงานตัวนี้ 3 วันนะครับคือวันแรกเนี่ยประกอบอยู่ดีๆน้องชายชวนไปกินชาบูก็วางทิ้งไว้แล้วก็ไปกินชาบู กลับมาก็เย็นแล้วนะฮะพอมาวันที่ 2 ประกอบไปได้อีกสักนิดนึงน้องสาวชวนไปกินซีดเลอร์ก็วางทิ้งไว้แล้วก็ไปกินซีดเลอร์นะฮะพอมาถึงวันสุดท้ายวันนี้ตั้งใจแล้วว่าจะประกอบให้เสร็จก็ใช้เวลาประมาณชั่วโมงนิดๆนะครับกว่าจะประกอบเสร็จจุดที่แปะอยากจะให้สังเกตคือไอหางของแม่จิ้งจอกเนี่ยมันจะใช้การล็อกของกิ่งไม้ช่วยเพราะว่าถ้าประกอบอย่างถูกต้องแล้วเนี่ยตัวจิ้งจอกเนี่ยจะแน่นเลยเห็นไหมเนี่ยเขย่ายังไงก็ไม่หลุดนะครับไม้ตัวนี้มันจะเสียบขัดตัวนี้หางตัวนี้จะเสียบสับตัวนี้เนี่ยมันจะทำให้ชิ้นงานเนี่ยมีความมั่นคงมั่นคงมากๆเลยตัวนี้นะฮะคือที่แปะประกอบงานเรซินมาเยอะแยะหลายตัวเลยเนี่ยมีหลายงานที่แปะบอกว่าเนี่ยอนาคตมันต้องเอียงมันต้องทรุดมันต้องโค่นแน่แต่เชื่อว่ากับตัวนี้เนี่ยต่อให้บ้านแปะเนี่ยตู้เตอร์แปะสั่นขนาดไหนนะไอตัวนี้มันจะปลอดภัยเพราะว่าหลักการของมันเนี่ยมันจะมั่นคงมากมันจะไม่หลุดเลยอะนะฮะขนาดไอตัวมือเนี่ยที่ว่ามันหลวมๆพอประกอบเข้าไปแล้วเนี่ยก็แน่นอยู่มันจะมีไอตัว ไม้เนี่ยรองรับน้ำหนักไว้ทำให้ไม่หล่นง่ายๆนะครับก็ถือว่าเป็นงานที่ใส่ใจเรื่องการ ประกอบคือมันค่อนข้างประกอบยากแหละแต่ว่าพอประกอบเสร็จแล้วเนี่ยเรียกว่าคุ้มค่านะคุ้มค่ากับงานนี้เลยคือดูแล้ว สวยอ่ะมันมีมิติมีความสวยงามสมกับเป็นงานปั้นว่างั้นเลยนะฮะอธิบายเรื่องชิ้นงานก่อนว่าตัวนี้เนี่ยเป็นงาน Boa Hancock แต่งเป็นจิ้งจอกเก้าหางนะฮะของค่าย AL Studio ซึ่งลายนี้เนี่ยแปะไปหาข้อมูลมามันจะมีทั้งหมด3ตัวมีโบอาตัวนี้แต่งเป็นจิ้งจอกเก้าหางนะแล้วก็มีนามิแต่งเป็นไอ อียิปต์ Pussycat นะครับ แล้วก็ตัวที่3จะเป็นโรบินแต่งเป็น fairy นะ3ตัวตัวนี้เป็นงาน scale 1:6นะฮะความสูงเนี่ยอยู่ที่ประมาณ33เซนซึ่งก็น่าจะโอเคแหละประมาณนี้เนาะสวยงามตัวนี้แปะได้มาจากการประมูลนะฮะประมูลที่เพจ Angel Figure and Toy นะครับซึ่งเป็นร้านโมเดลอยู่ที่ตลาดหน้าวิทยาลัยเทคนิคสมุทรสงครามนะครับสามารถ search GPS ไปได้นะพอไปถึงก็หันหน้าเข้าวิทยาลัยนะแล้วก็หันหลังกลับมาจะเจอร้านเลย Angel Figure and Toy นะครับเป็นร้านที่มีงานโมเดลงานปั้นนะ งาน Bearbrick ก็มีงานรถเหล็กก็มีตั้งแต่ตัวเล็กยันตัวใหญ่ขนาด1:1นะครับซึ่งจะมีการจัดประมูลที่หน้าร้านแล้วก็เป็นออนไลน์นะฮะวันเสาร์หรือไม่ก็วันอาทิตย์นะในหนึ่งอาทิตย์เนี่ยมีแน่ๆแล้ว1วันไม่เสาร์ก็อาทิตย์นะครับก็ดำเนินรายการประมูลโดยคุณท็อปเจ้าของเพจ King Kong Toy ซึ่งแปะก็จับเบอร์เขา ได้มาหลายตัวเหมือนกันแล้วก็ไม่ได้หลายตัวเหมือนกันก็ถ้าสนใจนะสามารถติดตามช่องทางการประมูลนะครับผมจะติดตามได้ที่ King Kong Toy กับ Angel Brand Name นะเขาใช้ชื่อเพจว่าอันนี้ Angel Brand Name ไม่เข้าใจว่าทำไมแกไม่เปลี่ยนชื่อเป็น Angel Figure and Toy เหมือนกันนะฮะ ชิ้นงานตัวนี้ถ้าพูดถึงเรื่องดีไซน์งานเนี่ยก็จะเป็นงานที่ดีไซน์ออกมาสวยนะดูมีเสน่ห์ตั้งแต่ไอ้นี่ละตั้งแต่เรียวขาของโบอาละนะฮะขาสองข้างทำให้งานดูมีเสน่ห์และเพิ่มความเย้ายวนด้วยการปลดเสื้อลงมาที่หัวไหล่นะครับเผยปทุมถันที่สามารถ cast off ได้แต่ว่าการ cast off เนี่ยแปะไม่ cast ดีกว่านะฮะคือเราจะต้องถอดออกมาหมดเลยอะแล้วก็เรียกง่ายๆคือต้องถอดนางทั้งตัวเสร็จแล้วก็มาเอาไอ้ตัวกี่เพ้าเนี่ยออกนะฮะแล้วค่อยใส่ทุกอย่างกลับเข้าไปใหม่นะครับเพราะฉะนั้นก็ต้องเลือกว่าจะเอา cast off หรือไม่ cast off มันเป็นการ cast off ที่ค่อนข้างยากนะเลือกอย่างใดอย่างหนึ่งไปเลยดีกว่า นอกจากจะมีเสน่ห์ของโบอาที่เป็นผู้หญิงแล้วยังมีความเย้ายวนของนางจิ้งจอกที่ตามตำนานเนี่ยเล่าว่าเป็นปีศาจที่จะคอยล่อลวงผู้ชายนะเพื่อสูบเอาพลังชีวิตมาพอมาอยู่ในท่าโพสแบบนี้ดีไซน์แบบนี้เนี่ยเรียกว่าลงตัวเหมือนกับนั่งรอเหยื่อจะมาว่างั้นเถอะผู้ชายเดินมาเจอนางกวักมือเรียกเป็นร้อยทั้งร้อยยังไงแม่งก็เดินตามนะครับ สวยงามนะ คือเรื่องคะแนนแปะขอไม่ให้ละ เพราะว่าแปะโดนกระแทกเยอะเลยใน TikTok นะ บอกว่าความรู้เยอะเหรอ มาให้คะแนนเขาคุณเป็นใครมาให้คะแนนเขาก็ไม่เป็นไรอะไม่อยากรู้คะแนนแปะก็ไม่ให้ก็ได้นะ ดูด้วยตากันตัวเองก็แล้วกันนะครับผมต่อไปนี้คงจะไม่มีการให้คะแนนแล้วนะครับผมก็ถ้าใครชื่นชอบการให้คะแนนก็ขอบคุณนะฮะ detail งานเนี่ยละเอียดใช้ได้เลยละเอียดแบบหินเนี่ยทำออกมาเป็นหินเลยแล้วยิ่งพวกซากไม้อะพวกซากไม้เนี่ยลงสีออกมาเป็นซากไม้ได้สวยงามมากนะ คือแบบว่าค่อนข้างสมจริงเลยทีเดียวนะเนี่ยถ้าเกิดซากไม้ตัวนี้เนี่ยมันไปอยู่บนมังกรไม้ของไอ้รุ่นหนึ่งที่แปะเคยรีวิวไปนะมันจะสวยมากเลย มันจะเป็นซากที่แบบว่าดูเป็นไม้ผุได้อย่างสวยงามอ่ะนะครับผม แล้วก็ไอหางจิ้งจอกเนี่ยมันดูไม่แข็งนะทั้งที่มันเป็นเรซินมันน่าจะแข็งใช่ไหมแต่การปั้นการทำให้มันอ่อนไหวทำให้มันแบบมีการเคลื่อนไหวแบบนี้เนี่ยมันทำให้หางเนี่ยมันดูนุ่มนวลดูเหมือนมีการเคลื่อนไหวอ่ะมันไม่ใช่หางแข็งๆที่แบบ ทื่อออกมาอย่างนี้นะฮะมันมีโค้งมีเว้ามีทิ่มแทงซ้ายขวาออกมาสวยมากเลย detail งานตัวนี้แล้วก็ พอมาถึงเรื่องโบอาเนี่ยก็บอกไปแล้วเนาะเสื้อผ้ารอยยับนะลวดลายบนเสื้อผ้าเนี่ย ครบเครื่องครบครันละเอียดเป๊ะนะฮะ แล้วก็ให้ดู มือเท้าของโบอาเนี่ยเอาจริงๆนะดูแล้วเหมือนก็เป็นผู้หญิงที่มือเหี่ยวตีนเหี่ยวมากเลย <laughs> คือแบบดูมีร่องกระดูกชัดเจนนะแต่ที่แปะเคยสัมผัสมาที่แปะเคยดูเคยเห็นมานะผู้หญิงสวยๆส่วนมากจะมือเหี่ยวตีนเหี่ยวทั้งนั้นแหละเพราะว่าผอมไง คือรักษาหุ่นอดอาหารปุ๊บมือจะเหี่ยวไม่รู้นะอันนี้ความคิดตัวเองนะ แล้วก็เรื่องหน้าตาเนี่ยเรื่องหน้าตาตัวนี้ก็คงความเป็นโบอาไว้นะฮะก็ยังคงความเป็นโบอาไม่ได้เปลี่ยนแปลงจากต้นฉบับอะไรมากมายนะจมูกที่เป็นสันของโบอาก็สวยเลยตัวนี้เนี่ยถ้าเอาจริงๆนะแปะอยากจะไปหาตัวโรบินของค่าย AL มาเปรียบเทียบว่ามันคือโบอากับโรบินมันมีส่วนต่างกันอยู่นิดเดียวอะที่มันจะแบบคาบเกี่ยวกันตอนแรกแปะคิดว่าตัวเนี้ยเป็นโรบินด้วยแต่พอมาดูหน้าพอได้มาแล้วมาดูหน้าเฮ้ยมันโบอานี่หว่ามันไม่ใช่โรบินมันสามารถดูออกได้ไงเลยอยากรู้ว่าโรบินของค่ายนี่เขาทำมาหน้าตาเป็นยังไงนะครับถ้ามีโอกาสก็เดี๋ยวค่อยไปหามารีวิวให้ดูกันโอเคนะก็รวมๆงานนี้เนี่ยเป็นงานที่เรียกว่าใครได้ไปเนี่ยคุ้มค่านะถ้าเป็นสายผู้หญิงสายวันพีซนะฮะสายชอบงาน cast off ตัวนี้เนี่ยน่าสนใจเลยทีเดียวนะครับผมเรียกว่าเอาไปวางนี่ก็ประดับในตู้สวยๆเลยนะจะวางแบบเต็มยศอย่างนี้หรือจะถอด cast off ให้เห็น2เต้าก็ทำได้นะครับฝากติดตามช่อง KaPae Channel ไว้ด้วยนะครับผมทั้งทางแฟนเพจ YouTube TikTok นะฮะแล้วก็ IG ก็มีนะครับผม มีงานเปิดพรีออเดอร์รับพรีออเดอร์งานปั้นงานเรซินนะฮะ ทักเข้ามาสอบถามได้ไม่ว่าจะเป็นในไลน์กลุ่มหรือว่าทางหน้าเพจนะครับผมก็แปะจะพยายามตอบให้เร็วที่สุดนะฮะวันนี้รีวิวงานปั้นตัวนี้นะครับผมก็เอาไว้เท่านี้ละกัน แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าวันนี้เอาไว้เท่านี้นะครับ สวัสดีครับ